ติดตามสาระดีๆ รู้ทุกมุมข่าวที่น่าสนใจ หลากหลายประเด็นใกล้ตัว กับรายการเพื่อสังคมไทย โดยกองบัญชาการกองทัพไทย
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทย คุณผู้ฟังอยู่กับดิฉันพีรยา ภิรมย์ภักดีค่ะ คุณผู้ฟังคะในห่วงสัปดาห์นี้นะคะ ก็จะมีวันสำคัญตรงกับวันที่ 6 เมษายนของทุกปี นั่นก็คือวันจักรีนะคะ ซึ่งก็เป็นวันที่ระลึกถึงพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช และมหาจักรีบรมราชวงศ์ค่ะ เรามาดูถึงประวัตินะคะของวันจักรีในวันนี้นะคะ วันจักรีนี้นะคะก็มีความสำคัญค่ะ ก็คือนอกจากจะหมายถึงวันที่ระลึกถึงพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช และปฐมบรมราชวงศ์จักรีแล้ว ก็ยังเป็นการเสด็จกรีฑาทัพถึงพระมหานครทรงอัญเชิญ ขึ้นเถลิงถวัลย์ราชสมบัติดำรงราชอาณาจักรสยามประเทศ เรามาดูในส่วนของประวัติวันจักรีนะคะ ซึ่งวันจักรีนี้นะคะก็ถือว่าเป็นวันที่รัชกาลที่ 1 ทรงสร้างกรุงเทพมหานครขึ้นเป็นเมืองหลวงของไทยมาจนถึงทุกวันนี้ด้วยพระมหากรุณาธิคุณดังกล่าวค่ะ ในปีพุทธศักราช 2416 พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 จึงทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้หล่อพระบรมรูปของพระเจ้าอยู่หัวทั้ง 4 พระองค์ คือตั้งแต่รัชกาลที่ 1 จนถึงรัชกาลที่ 4 เพื่อประดิษฐานไว้ให้พระมหากษัตริย์องค์ต่อๆมา พระบรมวงศานุวงศ์ข้าราชการและประชาชนได้ถวายบังคมสักการะ โดยเป็นการระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ เป็นธรรมเนียมปีละครั้ง และได้โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้อัญเชิญไปประดิษฐานไว้บนพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท และมีการย้ายที่หลายครั้งนะคะ เช่น พระที่นั่งพุทธไสยาสน์ปราสาท และพระที่นั่งศิวาลัยปราสาทเป็นต้น ในรัชสมัยของรัชกาลที่ 6 นั้นโปรดให้ย้ายพระบรมรูปทั้ง 4 รัชกาลมาไว้ณปราสาทพระเทพนิมิตรในวัดพระศรีรัตนศาสดาราม พร้อมกับพระบรมรูปของรัชกาลที่ 5 พระชนกนาถ พระที่นั่งองค์นี้นะคะ รัชกาลที่ 6 โปรดให้ซ่อมจากพระพุทธปรางปราสาทเพื่อเรื่องนี้โดยเฉพาะและได้พระราชทานนามดังกล่าว ในส่วนของการซ่อมแซมก่อสร้างและประดิษฐานพระบรมรูปทั้ง 5 รัชกาลก็สำเร็จลุล่วงในเดือนเมษายนปีพุทธศักราช 2461 จึงได้มีพระบรมราชโองการประกาศพระราชพิธีถวายบังคมพระบรมรูปในวันที่ 6 เมษายนในปีนั้น และต่อมาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เรียกวันที่ 6 เมษายนว่าเป็นวันจักรีค่ะพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกรัชกาลที่ 1 ทรงมีพระนามเดิมว่าทองด้วง เป็นพระราชโอรสของสมเด็จพระปฐมบรมมหาชนก พระอักษรสุนทรทองดี ซึ่งมีนามเดิมว่าหลวงพินิจอักษรหรือทองดี และพระราชมารดา มีพระนามว่าหยก ทรงพระราชสมภพเมื่อพุทธศักราช 2379 ในรัชกาลสมเด็จพระบรมโกศได้สมรสกับธิดาคหบดีบ้านอัมพวา ตำบลบ้านช้าง จังหวัดสมุทรสงคราม หลังจากเสียกรุงศรีอยุธยาแก่พม่า ในปีพุทธศักราช 2310 แล้ว สมเด็จพระเจ้าตากสิน กรุงธนบุรี ได้กู้อิสรภาพและสร้างกรุงธนบุรีขึ้นเป็นราชธานี พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ได้เข้ารับราชการกับสมเด็จพระเจ้าตากสิน ทรงพระปรีชาสามารถในการรบจนเป็นที่โปรดปราน นับเป็นขุนพลคู่พระทัยฝ่ายขวา ได้รับแต่งตั้งให้เป็นแม่ทัพในสงครามสำคัญหลายครั้ง ได้รับบรรดาศักดิ์เป็นสมเด็จพระยามหากษัตริย์ศึกในปีพุทธศักราช 2319 เมื่อถึงปีพุทธศักราช 2325 เกิดจราจลขึ้นในบ้านเมือง พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก ทรงปราบปรามจนราบคาบ ข้าราชการทั้งหลาย จึงพร้อมใจกันอัญเชิญขึ้นปราบดาภิเษกเป็นกษัตริย์ ต่อมาโปรดให้สร้างราชธานีใหม่ขึ้นทางฝั่งตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยา คือกรุงเทพมหานคร ทรงย้ายมาประทับในพระนครใหม่ในปีพุทธศักราช 2327 พระราชกรณียกิจส่วนใหญ่ในราชการได้แก่ สงครามเพื่อรักษาอธิปไตยของชาติหลายครั้ง ครั้งสำคัญที่สุดคือสงครามเก้าทัพในปีพุทธศักราช 2328 การปกครองประเทศทรงจัดแบ่งตามแบบกรุงศรีอยุธยา และโปรดให้ชำระกฎหมายบทต่างๆให้ถูกต้อง และจารึกลงสมุดไว้เป็นหลักฐาน 3 ฉบับ ทางด้านศาสนาโปรดให้สังคายนาพระไตรปิฎกในปีพุทธศักราช 2331 และจารึกฉบับทองประดิษฐานไว้ในหอพระมณเฑียรธรรม วัดพระศรีรัตนศาสดาราม นอกจากนี้ยังทรงสร้างและบูรณะปฏิสังขรณ์พระอารามและพระพุทธรูปต่างๆเป็นอันมาก ด้านวรรณคดีและศิลปกรรม ทรงฟื้นฟูวรรณคดีไทย ซึ่งเสื่อมโทรมตั้งแต่กรุงศรีอยุธยาแตกให้กลับคืนมาอีกครั้ง ทรงส่งเสริมและอุปถัมภ์กวีในราชสำนัก บทพระราชนิพนธ์ที่สำคัญ เช่น บทละคร เรื่องรามเกียรติ์เป็นต้น งานด้านศิลปกรรมนั้นเป็นผลเนื่องจากทรงบูรณะปฏิสังขรณ์และสร้างพระอารามเป็นจำนวนมาก เป็นการเปิดโอกาสให้ช่างฝีมือด้านต่างๆ มีงานทำและได้ผลิตงานฝีมือชิ้นเอกไว้ ปัจจุบันมีวันที่ระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกคือวันที่ระลึกมหาจักรี ได้แก่วันที่ 6 เมษายนของทุกปี จะมีพิธีถวายบังคมพระบรมรูป ณ เชิงสะพานพุทธยอดฟ้าเป็นต้นค่ะ เรามาดูในส่วนของ วันที่ระลึกมหาจักรีบรมราชวงศ์ในอดีตกันนะคะ ซึ่งความเป็นมาอย่างที่กล่าวไปแล้วนะคะว่าจากการที่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 ทรงพระราชดำริว่าพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก พระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย พระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว และพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ซึ่งพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ช่างปั้นพระบรมรูปตามลักษณะเหมือนพระองค์จริง ทรงฉลองพระองค์แบบไทย และทรงเททองหล่อพระบรมรูปทั้ง4รัชกาล ณ โรงหล่อหลังวัดพระศรีรัตนศาสดาราม เพื่อสนองพระมหากรุณาธิคุณ สมเด็จพระบรมราชบุพการี กับโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างพระที่นั่งศิวาลัยมหาปราสาทขึ้น ในพระบรมมหาราชวัง เพื่อประดิษฐานพระบรมรูปทั้ง4รัชกาลนั้น เพื่อเป็นพระบรมราชานุสรณ์สำหรับพระบรมวงศานุวงศ์และข้าราชการ ได้ถวายบังคมสักการะในพระราชพิธีฉัตรมงคล และพระราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษา ต่อมาพุทธศักราช 2461 พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว โปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้อัญเชิญพระบรมรูป พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระบรมชนกนาถ ซึ่งพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้หล่อขึ้นที่ต่างประเทศในคราวเสด็จประพาสยุโรปครั้งที่2 พุทธศักราช 2450 มาประดิษฐานร่วมกับพระบรมรูปทั้ง4รัชกาลที่อัญเชิญย้ายมาจากพระที่นั่งศิวาลัยมหาปราสาทมาประดิษฐานที่ปราสาทพระเทพบิดร สถานที่ที่โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ซ่อมแปลงพระพุทธปรางปราสาทในวัดพระศรีรัตนศาสดาราม สำหรับเป็นที่ประดิษฐานพระบรมรูปสมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราชทั้ง5รัชกาล และพระราชทานนามใหม่ว่าปราสาทพระเทพบิดร และด้วยทรงพระอนุสรณ์คำนึงถึงพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชซึ่งประดิษฐานพระบรมราชวงศ์จักรี ทรงพระมหากรุณาธิคุณต่อประเทศชาติอย่างยิ่ง เมื่อมีโอกาสก็ควรแสดงความเชิดชูและระลึกถึง จึงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดการพระราชพิธีอัญเชิญพระบรมรูปจากพระที่นั่งศิวาลัยมหาปราสาทมาประดิษฐานที่ปราสาทพระเทพบิดร เมื่อวันที่ 6 เมษายน พุทธศักราช 2461 อันเป็นดิถีคล้ายวันที่พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช เสด็จพระราชดำเนินกลับจากราชการทัพถึงพระนคร และทรงได้รับการอัญเชิญขึ้นเถลิงถวัลย์ราชสมบัติ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว เสด็จพระราชดำเนินไปทรงบรรจุพระกลั่นทองคำลงยาราชาวดี ซึ่งบรรจุพระบรมธน พระสุพรรณบัตรจารึก พระปรมาภิไธย พระดวงพระบรมราชสมภพ พระดวงบรมราชาภิเษก พระดวงสวรรคต ณ เบื้องสูงของพระเศียรพระบรมรูปทั้ง 5 ราชการในโอกาสนี้ได้โปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ประกาศพระบรมราชโองการ พระราชทานพระบรมราชานุญาต ให้ประชาชนเข้าถวายบังคม พระบรมรูปสมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราช เป็นการประจำปีในวันที่ 6 เมษายน เป็นราชประเพณีสืบไป ในสมัยรัชกาลที่ 7 พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มีพระราชพิธี ทรงหล่อพระบรมรูป พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ณ โรงหล่อกรมศิลปากร ครั้นตกแต่งพระบรมรูปเรียบร้อยแล้ว โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มีพระราชพิธีประดิษฐานพระรูปที่ปราสาทพระเทพบิดร โดยเสด็จพระราชดำเนินมาทรงบรรจุพระบรมธนกับพระสุพรรณบัตรจารึก พระปรมาภิไธย พระดวงพระบรมราชสมภพ พระดวงพระบรมราชาภิเษก และพระดวงสวรรคต ลงในพระกลั่นทองคำลงยา แล้วทรงบรรจุที่เบื้องสูงของพระเศียรพระบรมรูป เมื่อวันที่ 4 เมษายน พุทธศักราช 2470 ต่อมาพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระปรารภว่าพุทธศักราช 2475 อายุพระนครจะบรรจบครบ 150 ปี สมควรมีการสมโภชและสร้างสิ่งสำคัญเป็นอนุสรณ์ขึ้นไว้ให้ปรากฏแก่อารยชนในนานาประเทศว่า ชาวไทยมีความกตัญญู รู้คุณบรรพบุรุษที่ได้สร้างกรุงเทพมหานครเป็นราชธานี และบำรุงรักษาประเทศให้เป็นอิสระสืบมา จึงมีพระราชปรารภแก่คณะอภิรัฐมนตรีและคณะเสนาบดี ซึ่งคณะอภิรัฐมนตรีและคณะเสนาบดีเห็นชอบด้วยพระราชดำริว่า สมควรสร้างปฐมบรมราชานุสรณ์มีสองสิ่งประกอบกัน คือพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก พระปฐมกษัตริย์ และสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาเชื่อมพระนครกับธนบุรี สำหรับพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกนั้น โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์ ทรงออกแบบให้ศาสตราจารย์ศิลป์พิลศรีปั้นหุ่น ส่วนสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระกำแพงเพชรอัครโยธิน ทรงอำนวยสร้างงบประมาณในการก่อสร้างปฐมบรมราชานุสรณ์ พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงบริจาคพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ส่วนหนึ่ง รัฐบาลจ่ายเงินแผ่นดินช่วยส่วนหนึ่ง อีกส่วนหนึ่ง ทรงพระราชดำริให้บอกบุญเรี่ยไรราษฎร เมื่อปฐมบรมราชานุสรณ์ก่อสร้างแล้วเสร็จ พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้เสด็จพระราชดำเนินโดยกระบวนพยุหยาตราไปทรงเปิดเมื่อวันที่ 6 เมษายน พุทธศักราช 2475 อันเป็นวันครบรอบ 150 ปี และได้มีการพระราชพิธีเฉลิมฉลองกรุงเทพมหานครด้วย ครั้นถึงในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทร์ได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงหล่อพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ณ โรงหล่อกรมศิลปากร และได้อัญเชิญพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว มาประดิษฐานที่ปราสาทพระเทพบิดร เมื่อพุทธศักราช 2492เมื่อพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล เสด็จสวรรคต และได้ถวายพระเพลิงพระบรมศพตามขัตติยราชประเพณีแล้ว พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ได้โปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้หล่อพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทร์ ณ โรงหล่อกรมศิลปากร ครั้นตกแต่งพระบรมรูปเสร็จแล้ว จึงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้มีพระราชพิธีอัญเชิญพระบรมรูปไปประดิษฐานณปราสาทพระเทพบิดร เมื่อวันที่ 3 เมษายน พุทธศักราช 2502 โดยได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงบรรจุเส้นพระเจ้า พระสุพรรณบาทจารึก พระปรมาภิไธย พระดวงพระบรมราชสมภพ พระดวงเสวยราชสมบัติ พระดวงสวรรคต ลงในพระกลั่นทองคำลงยา แล้วทรงบรรจุณเบื้องสูงของพระเศียรแห่งพระบรมรูป และในโอกาสเดียวกันนี้ ได้ทรงบรรจุเส้นพระเจ้า พระสุพรรณบัฏจารึก พระปรมาภิไธย พระดวงพระบรมราชสมภพ พระดวงเสวยราชสมบัติ พระดวงสวรรคต ในพระกั่นทองคำลงยา แล้วทรงบรรจุณเบื้องสูงของพระเศียรแห่งพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ด้วยการถวายบังคมพระบรมรูปสมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราช ที่ปราสาทพระเทพบิดร เป็นราชประเพณีประจำปีตั้งแต่วันที่ 6 เมษายน พุทธศักราช 2461 เป็นต้นมาครั้นได้สร้างพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ประดิษฐานณปฐมบรมราชานุสรณ์เมื่อพุทธศักราช 2475 เนื่องในการเฉลิมฉลองพระนครบรรจบครบรอบ 150 ปีแล้ว ในปีถัดมาทางราชการได้ประกาศถือให้วันที่ 6 เมษายน เป็นวันที่ระลึกมหาจักรีบรมราชวงศ์และเป็นวันสำคัญของชาติวันหนึ่ง กำหนดให้เป็นวันหยุดราชการ ประดับธงชาติ และมีการถวายบังคมพระบรมรูป พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ณ ปฐมบรมราชานุสรณ์และถวายบังคมพระบรมรูป สมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราช ณ ปราสาทพระเทพบิดร การถวายราชสักการะ พระบรมรูป พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ที่ปฐมบรมราชานุสรณ์นั้น นับตั้งแต่พุทธศักราช 2476 เป็นต้นมา ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ไปปฏิบัติแทนพระองค์ต่อมาระหว่างพุทธศักราช 2475 ถึง 2496 พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเสด็จพระราชดำเนินไปทรงวางพวงมาลาถวายราชสักการะภายหลังได้มีพระราชปรารภแก่พลตรีหม่อมทวีวงศ์ถวัลย์ศักดิ์หม่อมราชวงศ์เฉลิมลาภทวีวงศ์เลขาธิการพระราชวังในขณะนั้นว่าการวางพวงมาลาตามคตินิยมของชาวไทยใช้สำหรับการไว้อาลัยแก่ผู้ที่จากไปแต่ในวันที่ระลึกมหาจักรีวันที่ 6 เมษายนนั้นเป็นมงคลดิถีคล้ายวันที่พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชเสด็จขึ้นเถลิงถวัลย์ราชสมบัติและทรงสถาปนาพระบรมราชวงศ์จักรีถวายพวงมาลาจึงไม่เป็นการงดงามเหมาะสมครั้นถึงวันที่ระลึกมหาจักรีวันที่ 6 เมษายน พุทธศักราช 2497 สำนักพระราชวังได้จัดพุ่มดอกไม้สดสำหรับทรงวางถวายเป็นเครื่องราชสักการะพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชวันพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชและวันที่ระลึกมหาจักรีบรมราชวงศ์ในปัจจุบันโดยสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้เสด็จพระราชดำเนินโดยรถยนต์พระที่นั่งจากพระราชวังดุสิตไปยังปฐมบรมราชานุสรณ์ทรงวางพุ่มดอกไม้ทรงจุดเทียนเครื่องราชสักการะและถวายบังคมพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชเสร็จแล้วเสด็จพระราชดำเนินไปยังวัดพระศรีรัตนศาสดารามในพระบรมมหาราชวังเสด็จเข้าพระอุโบสถทรงจุดธูปเทียนบูชาพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรแล้วทรงเสด็จพระราชดำเนินไปยังปราสาทพระเทพบิดรทรงจุดธูปเทียนเครื่องราชสักการะและถวายบังคมพระบรมรูปสมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราชทั้ง8รัชกาลแล้วเสด็จพระราชดำเนินกลับและนั่นก็คือในส่วนของเรื่องราวนะคะวันพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชและวันระลึกมหาจักรีบรมราชวงศ์ในอดีตนะคะซึ่งในวันนี้เองนะคะประชาชนทั่วไปเนี่ยก็จะได้ร่วมพิธีวางพวงมาลาเพื่อไม่ให้พิธีการของวันจักรีเลือนหายไปก็จะเป็นการเข้าร่วมงานบริเวณหน้าพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชณบริเวณเชิงสะพานพุทธก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะคะที่หลายๆคนเนี่ยก็ได้เคยมีส่วนร่วมกันแล้วค่ะอย่างไรก็ตามเพื่อเป็นการรักษาธรรมเนียมนี้ไว้นะคะเราควรที่จะ มีการช่วยกันนะคะชักชวนแล้วก็บอกเล่าเรื่องราวให้ลูกหลานได้มีการจดจำนะคะแล้วก็รู้จักวันสำคัญแล้วก็ขนบธรรมเนียมประเพณีต่างๆที่สำคัญของไทยค่ะและสำหรับวันนี้นะคะก็หมดเวลาของรายการเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทยลงแล้วหากคุณผู้ฟังต้องการจะรับฟังรายการย้อนหลังสามารถติดตามรับฟังได้ทาง YouTube Channel Rtarf Podcast ดิฉันพีรยา ภิรมย์ภักดีและทีมงานทุกท่านต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
เสียงนี้มีชีวิตที่ต้องช่วยเหลือ เสียงนี้ต้องการความรวดเร็ว เสียงนี้ไม่ได้เปิดเล่นๆ ได้ยินเสียงนี้อยากให้เปิดทาง เพราะหนึ่งชีวิตของเขา เป็นหนึ่งชีวิตที่เป็นที่รักของใครอีกหลายคน ผู้ป่วยฉุกเฉินโทร สายด่วน 1669 ให้ทางเท่ากับช่วยชีวิต ด้วยความปรารถนาดีจากกองบัญชาการกองทัพไทย
กองทัพไทย หัวใจเพื่อปวงประชา ชีวิตนี้เพื่อกษัตรา พระศาสนาจะเทิดทูนไว้ ปกป้องแผ่นดินแม้สูญสิ้นลมหายใจ เอกราชชาติไทยขอมอบไว้ให้ประชาชน ทุ่มเทกายใจพัฒนาพาชาติมั่นคง ใต้ธงไตรรงค์ประชาชนสุขสดใส จะแน่วแน่แก้ไขสิ่งผิดเพื่อชีวิตใหม่ สืบสานไว้ปณิธานด้วยความพอเพียง ขอสืบสานรักษาและต่อยอด ส่งอ้อมกอดรักแท้แด่ชนหลัง ขอทำดีด้วยหัวใจให้เป็นพลัง สร้างความหวังด้วยความรักและสามัคคี กองทัพไทย หัวใจเพื่อปวงประชา ชีวิตนี้เพื่อกษัตรา รักษาไว้ในเกียรติศักดิ์ศรี ทุกลมหายใจเพื่อไทยทั้งชาติเป็นราชพลี ด้วยสัจจะนี้จากกองทัพไทยให้ประชาชน ขอสืบสานรักษาและต่อยอดส่งอ้อมกอดรักแท้แด่ชนรุ่นหลัง ขอทำดีด้วยหัวใจให้เป็นพลัง สร้างความหวังด้วยความรักและสามัคคี กองทัพไทย หัวใจเพื่อปวงประชา ชีวิตนี้เพื่อกษัตรา รักษาไว้ในเกียรติศักดิ์ศรี ทุกลมหายใจเพื่อไทยทั้งชาติเป็นราชพลี ด้วยสัจจะนี้จากกองทัพไทยให้ประชาชน ทุกลมหายใจเพื่อไทยทั้งชาติเป็นราชพลี ด้วยสัจจะนี้จากกองทัพไทย ให้ประชาชน